ห้องไลฟ์แรก
อันนี้ไหลแล้วใช่ไหม
ไลฟ์แล้วใช่เนี่ยไลฟ์แล้วไลฟ์สดแล้วเนี่ย พูดก็พูดไปเลยสวัสดีครับอะไรตามสารพัด พามาชมแถวๆนี้มีอะไร15 นาทีก็ได้
โอ้
พูดไปเคนะเอา
นานจัง
<laughs> นาน นี่ ไม่ต้องเอาไปโดนแบนของเขาเราก็แบบนู่นถนนนู่นไปไหน เนี่ยพูดไปด้วย
สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ที่อ่าวอุดมครับผม
ไปดูให้พี่ก่อน
อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ริมถนนแยกอ่าวอุดมนะครับ
นี่ไงมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นการทดลองไลฟ์ครั้งแรกของผมเลยนะ ครับผมตอนนี้ test ระบบไปดูรถไปพลางๆก่อนนะครับ
เปิดค่าการมองเห็น เอานะโอเคนะ
ครับ
ปิดก็ปิดธรรมดา
ปิดตรงนี้ปะ
ฮะ
เห็นใช่ไหม
ใช่ก็ปิดกดปิดมาแต่เดี๋ยวเพิ่งปิดเราก็พูดไปเรื่อยๆก่อนให้มันเปิดค่าการมองเห็นก่อนที่นี่ที่ไหน
ครับ ที่นี่แยกอ่าวอุดมครับ
ไปแล้วนะ
ครับผม วันนี้มาทดสอบ ครับ